สวัสดีจ้าหนิงอุบลคนสิรินธรรายงานตัวเด้อจ้าเด้อมาจ้ามากินข้าวนำกันได้หยังวะติ ได้หนึ่งปลา แจ่วปลาแดก ยอดข่าอ่อนพี่น้อง ข่าอ่อนๆผัก หยังไชยา ดอกแคจ้ะ มาเด้อจ้าเด้อมากินข้าวเช้านำกันเด้อจ้าเด้อมากินสุผู้สุคนนำกันกันนี่ก่อนอื่นก็ขอบบุญขอบคุณผู้ติดตามใหม่ติดตามเก่านะจ๊ะเนาะขอบคุณหลายๆสำหรับซับสไครบ์กดกระดิ่งให้หนิงขอบทุกคอมเมนต์จ้ะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อมากินข้าวนำกันพี่น้อง ข้าวเหนียวก็มีเป็นกล่องเด้อพี่น้องเนาะกินคนเดียวคือเก่าลูกชายก็ไปโรงเรียนแม่ก็กินแล้วจ้า เติมพลังก่อนจังพากันเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะสำบายดีสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะ ผักไชยาเก็บเอาอยู่ ข้างเรือน ดอกแคกะของเจ้าของ ข่าก็ไปขุดเอาอยู่ข้างบ้าน ปลูกไว้หลายพี่น้องแจ่วก็ตำเอง ปลาซื้อเข้ามา มาเด้อจ้ะเด้อ มากินนำกัน ตุ้ยแจ่ว ข่าก็ไปขุดเอาปลูกไว้หลายกออยู่จ้ะพี่น้อง เอาบ่มีหม้องวางวางไว้นี่ก่อน มากินข้าวนำหนิงเด้อจ้ะเด้อผู้ใดว่าทันได้กินข้าวเช้า พัดลม มื้อนี้กินแต่เช้าแน่ หิว แจ่ว พริกสดแซ่บ ดอกแคขาว ปลูกไว้ มื้อนี้วันจันทร์ ลูกชายก็ไปโรงเรียน ผักไชยาหรือผักผงชูรสงามงามเลยพี่น้องเบิ่ง แต่ยอดอวบๆ ปลูกก็ง่าย เอาไปเสียบไว้ก็ติด กินก็เป็นยานะ ค่ะ อ่อนๆ ปลานึ่ง ปลาอิหยัง ปลาบึกบ่ ปลาอิหยัง จำบ่ได้ละ ปีนี้เขาเจ้าบ่ได้เอาน้ำเขื่อนลงพี่น้อง มันแล้ง ปีกายนี่เอาลงเด้ ซั้นข้อยสิได้พาหมู่เจ้าไปเบิ่งปลา โตละเป็น 100 โลอะ ปลาบึกใหญ่ ปีกายเขาได้ว่าซั่น ปีนี้แล้ง ปีกายท่วม พวกเขื่อนก็เลยบ่เอาน้ำลง จักสิเอาลงบ่เอาลงปีนี้พี่น้องเอ้ย คันเอาลงสิไปถ่ายเบิ่ง เก็บหอยเชอรี่ ปีนี้หอยเชอรี่ก็แพงเด้ มันอึด ปีกายเขาไต่ไปขายหลายๆ ปีนี้บ่มีแล้ว แพงพร้อม 2-3 ปีที่แล้ว บ่มีผู้ใดกินเพิ่น หลายว่าซั่น จนเอายามาเบื่อ มันไปกินข้าวเขาเจ้าเนาะ ตกมาปีนี้บ่ ซื้อกินโล 200 พุ้นพี่น้องเอ้ย เพราะมันเป็นสินค้า มันก็อึดติบัดนี้ แต่ผู้หาขาย แต่กี้น่ะบ่มีผู้ใดกิน กินคนเดียวก็แซ่บคนเดียวพี่น้องเอ้ย เมื่อวานไปสังฆทานกับคนบ่ค่อยมีหรอกจ้ะ คุปีหลายเด้อ ปีนี้คือว่าน่ะ เพิ่นบ่ค่อยอยากให้ไปร่วมกันหลายๆคน เพิ่นก็เลย บ่บอกบ่อันนี้นะ ผู้ใดฮู้ก็จั่งไปนะ คุปีเพิ่นสิบอก บ้านเฮาก็เอิ้นว่าเหล่าเนาะพี่น้องเนาะ ปีนี้เพิ่นบ่ให้เฮ็ดใหญ่ คนบ่หลาย ช่วงนี้ช่วงหน้าทำบุญตั๊ว หน้าสังฆทานบ้านเฮา มื้ออื่นก็บ้านห้วยไฮ ใกล้ๆบ้านที่หนิงไปประมาณบ่ถึง 2 โล อันนั้นเป็นวัดฮิมแม่น้ำโดมเลยจ้ะ มื้ออื่นเพิ่นสิมีสังฆทานอยู่ วันที่ 1 บ้านหนิงจั่งเดือนหน้า เดือนหน้าวันที่ 27 บ่ เพิ่นสิมีประเพณีบ้านเฮา อีกสองสามมื้อก็ห่อข้าวใหญ่ ข้าวสากข้าวประดับดินนั่นล่ะพี่น้อง ห่อข้าวต้มขนมแน่เนาะ บ้านเฮาเนาะ ประเพณี เพิ่นพ่อแม่เฮาพาเฮ็ด เฮาก็ต้องเฮ็ด ผู้ใดบ่มีโอกาสเฮ็ดก็บ่เป็นหยังจ้ะ ก็เฮ็ดบุญอย่างอื่นได้คือกันเบิด บุญขึ้นชื่อว่าบุญเฮ็ดแนวใดก็ได้ บ่จำเป็นต้องว่ามาเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ ได้เบิด อย่างหนิงไปเฮ็ดจั่งซี้ เจ้าสาธุเอาเจ้าก็ได้ มีส่วนได้กับหนิงคือกัน เพราะว่าทุกคนเนาะมีภาระมีหน้าที่ต้องเฮ็ด ผู้ใดมีโอกาสเฮ็ดจั่งใดเฮาก็เฮ็ดจั่งซั้น มีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบ แต่ละคนต่างกันไป คือหนิงไปเฮ็ด เจ้าเห็น เจ้าสาธุเอา เจ้าก็ได้ แซ่บอิ่มแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะเด้อ สำหรับการติดตามใหม่เก่านะจ๊ะเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามหนิงอุบลคนสิรินธรเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ทุกคลิป ทุกอย่างที่หนิงลงไป ถ้ามันดูบ่สุภาพหรือว่าดูบ่ดีก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าก็สิตั้งใจเฮ็ดไปเรื่อยๆ ขอบคุณกำลังใจที่ส่งมาให้หนิงคู่มื้อคู่มื้อเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกสู่ทุกคนสำบายดี ทำงานมีความสุข เดินทางปลอดภัยเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้ก็บ๊ายบายไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย